เดี๋ยวได้ลงไปให้ เมื่อกี้มันมีอะไรกัดขาพี่ไม่รู้ อย่า
สวัสดีทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ใน EP อะไร
หนีแม่
เที่ยว
อ๋ออันนี้เรามีแขกรับเชิญนะคะ เท่งมาเท่งมา
วันนี้คุณเท่งมาด้วยนะคะผมตอนนี้เราอยู่กันที่
แมคโครนะคะ
ถือดิพูดดิ
เราจะมาซื้อของไปกินกันที่แคมป์เนาะจริงๆก็ไม่ใช่แคมป์หรอกเราไปเป็นแบบว่า
บ้านพักบ้านพัก
บ้านพักกันที่แก่งกระจาน
ตอนนี้ก็สมาชิกรถเข็นสมาชิกที่มีวันนี้ก็คือโอ้โหจะพูดแทรกอีกนานไหมนะ <laughs> สมาชิกที่มีก็คือมีน้องเวิร์กนะคะ มีน้องหยกนะคะ มีน้องคิมและน้องต้นข้าวและน้องไผ่หลิววอนคลิปนี้คุณเท่งอย่าเห็นนะคะ เพราะว่าพอยหนีมาจริงค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันใน
คนเยอะใช่ไหม
แมคโครแล้วคนเยอะมากคือต้องระวังตัว
เก็บมาตอนเช้าน้ำมันลมหมู
หมู ช้อนส้อมหมูผักไหม
กินเหรอ
เอามาเอาปิ้งก็อร่อยดีไงผักกาดอะตรงไหน
ซื้อเลยป่ะ แล้วก็ทำผัดไอ้กะหล่ำปีผัดเนย
อ้าวอ้าวอ้าว
เฮ้ยเห็ดด้วยเห็ดด้วยเห็ดด้วย
เอาด้วย
เอาไหมเวิร์ก
ใครคุยกับมึง ไอ้นี่มันเป็นจานแบบมันมีจานกระดาษปะ
ชอบแกล้งทำเป็นไม่รักกัน
น้ำซุปเราต้องมีอะไรสิน้ำซุปเราต้องมีอะไร
ก็มีผงปรุงรส
ที่เรียกสั้นๆว่า มันไม่ได้เข้า
อ้อยอ้อย
มันไม่ได้เข้า
มึงรู้จักคำว่ามุมกล้องบ้างเปล่า
position
มึงกะบังอ่ะ
กูไทย
บัง
ไทย
อ๋อ ทุกคนคือถ้ากล้องสั่นไม่ต้องแปลกใจเพราะว่าคิมถ่าย
คิมถือ
เจอแล้วครับช้อนส้อม
เราเอาไปช็อตเราเอาแมนเว้ยถ่ายติดปะ
อ้าว แม่นหมด ติด
เอาช้อนสั้นกับตะเกียบ ตอนนี้ก็ซื้อของเสร็จแล้ว
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวต้องมีซื้อเพิ่มเติมบ้างที่เซเว่นเพราะว่าบางอย่างในนี้ก็เป็นแพ็คหมดเนาะเราก็ใช้แค่นิดเดียวกัน
อย่างพวกแบบเกลือพริกไทยน้ำจิ้มอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะทุกคน
คือ ต้องซื้อรถบ้านแล้วอีกนิดนึงอ่ะก็คือ
อันนี้วางไว้ที่
เอาจริงๆคิมอยากได้มากเลยรถบ้านอะ
ยืนตูนก็ได้
อยากได้รถบ้านเพราะว่าไปเที่ยวมาที่หนึ่งแล้วแบบเป็น
เป็นแบบที่นอนอย่างเงี้ยโอ้โหอบอุ่น
นอนในรถ
เกินหน้ามึงอะเกิน
คือเขาให้นอน
อย่างดี
กันได้2 คนแต่ว่าเรารู้จักกันนะวันนั้นเรานอนกัน 6 คนในนั้น
6 คนได้ แล้วไม่รู้สึกอึดอัดด้วยนะแบบ
คือสุดยอดไปเลย
โอ้เดียว
เนยต้องแช่ เราเอาน้ำแข็งมากินนะคะแต่ว่าสุดท้ายต้องเอาไปแช่หมูก่อน
อ้าวขึ้นรถก่อนนี้จะเอาอันนี้วางไว้ที่เท้า
เอาน้ำแข็งมาแช่หมูไม่งั้นจะไม่ได้แดกหมูกันนะคะหมูจะเสีย ไม่ได้กินค่ะไม่ได้กิน นั่นแหละซื้อของหมดไป1,000แล้วเดี๋ยวก็ไปซื้อของที่เซเว่นอีกรวมๆแล้วก็ตกคนละ200ค่าที่พักก็คนละ
ใช่
120 บาท
จะบอกเลยว่างานนี้เราจ่ายกันเองทั้งนั้นแม่ไม่ช่วย
วันนี้ก็ทริป ไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีใครช่วยไม่มีอะไรเลยแต่ว่าที่พักเขาใจดีนะจริงๆเขาห้องละ
1,500
2 ห้องเป็น 3,000 แต่เขาลดให้500เหลือ 2,000 นะคะก็
การตลาด
ขอบคุณเขาด้วยนะคะการตลาด
ใช่กัน
การตลาด
แล้วก็
ชาร์จให้เลย
แพ้การตลาดเขาก็เลยต้องมานะคะ ก็โอเคช่วงนี้อากาศมันดีจริงๆก็เลยรู้สึกว่าอยากมาพักผ่อนที่ต่างจังหวัดนะคะคุณพลอยพูดอะไรหน่อยค่ะ
จริงอากาศดีจริงเมื่อเช้า27องศา
เขาบอกว่าวันนี้อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ17 องศา
14
14เหรอ
พี่แท็กซี่บอกมาคุยกันเมื่อเช้า
สนิทกันมาสนิทกันมา
สนิทกับพี่แท็กซี่
เรานัดพอยต์10 โมงนะคะพอยต์ตื่น
10 โมง
ไม่เราอะตื่น10 โมง
มึงเลิก
อ๋อ รู้ได้ไงตัวเองตื่น10 โมง
เรา
11 โมงที่ตื่นอะ
เอาเหรอ
เลิกค่ะ10 โมงกูโทรไปยังไม่ได้การรับเลยค่ะ
11 โมงค่ะ ไปขึ้นรถเดินทางค่ะ
มาปิดกล้องก่อนดีแบบยูทูบเบอร์
ให้อาหารลิงไว้ให้อาหารลิง
ตอนเนี้ย
อ่ะลอง
ตัวนี้ใจดี
เอาพี่โยก
ขอโทษขอโทษ
หมามืนเป็นมืนมึง
ไปเปลี่ยนตัว
อ่ะแองจี้
ดูตัวนี้ดิ ดูตัวนี้ดิ
แต่กูไม่ได้ถ่ายให้ดูดิหน้าตาแรกแกเงี้ยกว่า
อุ้ยเอาไงเนี่ยกินไม่กิน
ไอ้เนี่ยเหมือนมาเฟียเลยไหม
อุ้ย
ประมาณ25 คันไม่ซื้อสักคันแล้วเก็บมาเติมขนมมาแกงไงแล้วป้าก็นั่งร้องไห้ไปโอ๊ยกูจะร้องไห้ทำไมวะเนี่ย กูไม่ได้ไปปล้นฆ่าเขาเลย
ก็แบบหยิบแบบเหมือนคนหยิบเลยอะ
ถ้าเรายังเป็นอย่างนี้กันอยู่นะไม่ถึงเรา เราอยู่จังหวัดอะไรนะ
แก่งกระจาน
จังหวัด
มีอะไร
พี่หยกรีบไปไหน
ไปฉี่ก่อน
จังหวัดอะไรนะ
อ๋อ เพชรบุรี
กูถามคนอื่นดีกว่า ไม่ถามมึงแล้ว
อุ้ยสวยมากแสงสวยมากพอย slow motion ทีนึง เองด้วยนะ slow motion เอง โอ้โห เขาเท่ไปไหนอะคนนี้เนี่ย
คุณนวพรกับคุณแกมการตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
อยู่ที่แก่งกระจานค่ะ
คิมเพชรบุรี เลิกนะ
อยู่กันที่เพชรบุรีตอนนี้เราแวะปั๊มเพื่อแวะ Family Mart เพื่อที่จะซื้อในส่วนของน้ำจิ้มนะคะแล้วก็พริก
ในส่วนที่ขาดเพื่อความปังจบ
ใช่
ตอนนี้
เราก็ถึงกันแล้วค่ะที่แก่งกระจาน
จริงๆมันไม่ถึงไม่แบบไม่เชิงแก่งกระจานเนาะเพราะเราเลี้ยวมาอีกทาง
ใช่ใช่อันนี้ก็เป็นเหมือนเขื่อนเหมือนกันแหละ
มันก็น่าจะเป็นเขื่อนเดียวกับแก่งกระจานแต่ว่าเลี้ยวมาอีกทาง
ดูบรรยากาศดูบรรยากาศ
แต่ว่าเอาจริงๆก็คนก็แอบเยอะ
เอ้ยไปเปล่า
ก็ไม่เชิง
อย่าแอบอย่าแอบ
ไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่ว่ามีคน แต่แบบไม่ได้แบบพรึบพรับ
ไม่หรอกทางเข้าน้ำมันก็มีแค่ทางนี้ไง
อากาศดี มีเรือให้แต่ไม่รู้ว่าต้องเข้าเสียตังค์หรือยังไงอะไรเพราะเฮียคิมมี plan ว่าจะถ่ายรูปบนเรือนี้แต่ว่าไม่รู้จะเอาเรือออกไปยังไงดีแล้วก็ไม่เห็นคนยังไงดีกำลังหาวิธีกันอยู่
ค่ะอันนี้เสียตังค์ป่ะคะ หยิบได้เลย
เราชูชีพอะคะ
แล้วพวกนั้นอ่ะ
อ๋อ ได้ความแล้วว่าเราต้องไปขอยืมเสื้อชูชีพของที่นี่มา เพื่อที่เอาเรือออกไปแต่เรือเอาออกไปได้เลยถ้าเราจะไปแค่ฝั่งอย่างเงี้ยแล้วไปถ่ายรูปก็โอเคได้ไปดิเอาเลยอากาศเย็นมาก ไปเร็วขึ้นดิ ไปเร็วเดี๋ยวขึ้นไปถ่ายเดี๋ยวลงไปถ่ายให้
อุ้ยตรงนี้แบบไม่กล้าถอดรองเท้าอ่ะ โอ้ยลงมาด้วยกันดิ
เดี๋ยวดันออกไปให้
อุ้ย อุ้ยยังไม่รู้เลยข้างล่างเดี๋ยวพี่ออกพี่ออกมันลึกหรือเปล่า
โอ้โห
ดูดิเนี่ย ช่วยกันได้ช่วยหน่อย
เอ้ยอย่าเพิ่งโยนดิ
ช่วยหนู ใจเย็นพี่หยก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 ต้องหันหน้าหาหนูมันจะได้ balance ต้องหันหน้าหาหนูมันจะได้ balance มันจะได้ balance เฮ้ยลากกลับหน่อย
มันลากไม่ได้มันไปไม่ถึง
กิมอย่าโยน
พี่อย่าเพิ่งโยนพี่อย่าเพิ่งโยน
กิมอย่าโยนกิมอย่าโยนนั่งนั่งนั่งเฉยนั่งเฉยเลยเรา
เอาไม้พายขึ้นเอาไม้พายขึ้น
ข้างล่างพี่หยกบอกมีตัวอะไรกัดพี่หยกไม่รู้
เออ ไม่มันเป็นไม้มันแหลมมาก
ดึงไปดิมันติดแล้ว
เมื่อกี้มันมีอะไรกัดขาพี่ไม่รู้
เท้าด้วยได้ไหม
พี่หยก เดี๋ยวเลือดจ้า จบอีกเหรอตรงเนี้ย ถามแค่นี้
แล้วพี่คิมอยากชิวอ่ะ
พี่หยกเอาลงดิ
พี่ยกระวังไม้ฟาดหัวเดี๋ยว
เรามาอยู่จุดนี้จะรู้ว่ามันไม่ได้ก้าวลงง่ายๆ
พี่หยกมันไม่มีอะไรเลยมันเป็นดิน
เอาไม้พายแล้วก็เหยียบไม้พายมางั้นอ่ะ
แตะได้ไหม ยืมรองเท้าแตะได้ไหม
มันจะยืนตรงไหนอะ
มึงยืนตรงไหนก็ได้
เอามันเป็นดินอะ
เห็นว่าช่วยเห็นอะไรที่แบบว่าตรงพื้นมันมีอะไรบ้างก็ไม่รู้ไง
เอาเรือคว่ำอีก เอา ไม่มีอะไรเลย นี่ก็ไม่บอกว่าก้าวลงมาแล้วถึงเลย
มันนิ่มปะ
ใช่เมื่อกี้เดิน รองเท้า มันดูรองเท้า
แล้วบทลูกเมียน้อยหนึ่ง
โอ๊ย วิ่งเดี่ยวมันเกี่ยวขา ลีลาเหมือนพวกเราอ่ะ รอตายแล้วเว้ย ตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนของการกินกันแล้วนะคะ
ถ่ายแล้วเหรอ
มุมมามกันมาก โดยเฉพาะนี่มาได้ไงไม่รู้
ฝีมือการย่างหมูก็คือไม่ ย่างเห็ดก็คือ
ได้
ไม่รู้
ไม่
แล้วเราไม่ต้องกลัวอันตรายเลย เพราะว่าเรามีน้องโก้คอยเฝ้าให้
เฝ้าหน้าประตูบ้าน
ยาม
ไหนเห็นนะไม่เห็นเลยว่าจะไปตกปลาแต่ว่า
มันมืดมากเลยตรงนั้นอะคุณหยกทำอะไรคะตอนนี้
หั่นหมูที่มันหั่นไม่ค่อยออกเท่าไหร่
เหลือเวลาอีก
5
5 นาที
สี่
3 1 ยกมือ
นั กเล่นเป็นยังไงอะ
ไปเรียนใหม่
หมูไม่สุกจะสุกชาติไหน
เฮ้ยอร่อยไม่สุกคือไม่อร่อย
ไปกินคนเดียวค่ะ
พยาธิแดกค่ะ
มันคืออะไร มันคืออะไร มีเดียม
มีเดียมแร
มีเดียม
แต่
มีเดียมอะไร
อันนี้แลเลยแหละนะหมูไม่สุกนะ
step การมาแคมป์ของเราคิมต้องโชว์การร้องเพลงแบบไม่ติดลิขสิทธิ์
เพลงของใคร
เพลงที่ดังที่สุดในโลกอ่ะน่าจะเป็นเพลงกินขับ
จับเล่นไปแล้วอ่ะ
โทษทีเลย เอาต้นข้าวออกไป
เฮ้ยเพลงที่ดังที่สุดคือโสดหลักสี่ไม่ใช่เหรอ
เออส่วนลักซี่กับเบบี้อ่ะเนาะ
เออ เออ
Baby baby
Baby
baby baby
baby baby
เออเพลงนี้ก็ดังจริง
oh เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
คลิปนี้ก็วอนคุณเท่งอ่ะอย่าดูนะ
ว่าพ่อพลอยแอบมา
แอบมา พอยหนีพ่อมา
ของจริง
ไม่ได้หนี
แค่ไม่ได้บอก
แค่ไม่ได้ขออนุญาต
บอกพ่อว่าอะไรเมื่อวาน
กลับหอนะ
หอ
เฮ้ยนี่ไงหอ
เขาเรียกว่าบอกไม่ครบ
ก็เมื่อวานก็กลับหอจริง
แค่บอกไม่หมดเฉยๆปะ
แต่ก็กลับหอจริงไม่ได้โกหกเลยสักคำงั้นคืนนี้ก็ประมาณนี้พูดใหม่
ไหนเราก็มี พูดไป
ค่ะพูดมึงอ่ะ
เร็ว
คืนนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน
แล้วไงต่อ
กะดังเลยกะดังเลย
ก็ใครที่เป็นแมวมองก็นะ
อืม
ฝาก คิมไว้ในอ้อมใจ
อ๋อ
Good morning Good morning คิม Morning Good morning น้องไว้
อย่าเลย
พี่หยกเดี๋ยวละเราแวะทะเลกันไหม
สภาพดูสภาพเนี่ย
ก็ไปนั่งชิลๆชายทะเล
เอาดิ มันก็อยากกินส้มตำด้วย
อ่ะจะกินก๋วยเตี๋ยวหรือจะกินส้มตำ
ไม่ถ้าไปทะเลไปกินส้มตำ
งั้นเรากินก๋วยเตี๋ยวก่อนแล้วก็ไปทะเลแล้วกินส้มตำที่ทะเล work คิม อยู่ไหนกัน
ชะอำแวะทะเลค่ะแป๊บนึง
มาแก่งกระจานนะคะ
กินเพราะว่า หิวมากแล้วเวิร์กก็อยากกินส้มตำด้วย
แล้วส้มตำที่ร้านอื่นกินไม่ได้
ไม่ได้มันไม่ได้วิว
โอเคพูดสรุปหน่อยทริปนี้เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อวานเราก็ไปเพชรบุรีใช่ไหมทุกคน
นอนบนแก่งนอนบนเขา
แก่งด้วย
นอนบนเขา
สนุกมากทุกคนอากาศดีมาก 20 องศา
ตอนคืนเราทำอะไรกันบ้างย่างหมู
ย่างหมูเมา
เป็นเวลาตี 3
นอนกันประมาณแยกย้ายกันตี 4 ตี 5
นอน6 โมงเช้า
แต่เมื่อคืนมีอะไรเกิดขึ้นคิมไปเคาะประตูห้องพี่หยก
อ๋อคิมมาเคาะประตูแล้วก็พี่หยกเต้น TikTok กันต้องลุกมาซ้อมเต้นกัน
มีคลิปนะคะต้องไปดูคลิปเดี๋ยวเอาใส่
เพราะคนนี้ค่ะเพราะคนนี้
เลิกดิเลิก
เราห่วงสวยทำไมเนี่ยฮะ
แล้วก็อะไรต่อ
11 โมงกว่าๆแล้วก็พี่หยกก็มาปลุก
ทุกคน
ให้ตื่นเลยนะ
ตื่นเลยใช่แล้วก็เก็บของออกมาบอกว่าอยากกินส้มตำ
อยากกินก๋วยเตี๋ยวก่อน
อยากกินก๋วยเตี๋ยวก่อน แล้วก็อยากกินส้มตำก็เลยพามากินส้มตำที่
ทะเล
คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ไม่มีอะไรมากไร้สาระตัดไหมก็ไม่รู้ตัดเสร็จหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็เป็น EP หนีแม่เที่ยว EP 2
ก็ถ้าได้เห็นคลิปนี้ก็ถือว่าตัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องส้มเช้ง3ช่าด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามรายการ EP หนีแม่เที่ยวนะคะบ๊ายบายค่ะไปกินต่อแล้วค่ะ